เนี่ยหอย คืออันนี้คือหอยเน่า อันนี้ไม่เกี่ยว เห็นไหมนี่ อันนี้คือเน่าหมดเลยนี่ นี่ สภาพน้ำคือ หอยเน่า ไม่มีปีก ไม่มีอะไรแล้วมันเน่ามันตายนี่ มันตาย นี่ อันนี้ก็ตาย นี่ มันตาย มันไม่มีอะไรเลยดูมันตาย หอยตัวเล็กตัวตาย ตายหมดเลย หอยเล็กหอยใหญ่ โอ้ นี่เน่าจนฝาเปิดเลย กลิ่นแรงมาก เหม็นด้วย ดู แล้วดูน้ำ มิ้มถ่ายน้ำยัง เห็นน้ำยัง โอ้ ดู มันตายกองกันตายแบบนี้ มิ้มถ่ายตรงนี้ยัง นี่ มันตายกองกันนี่ นี่ มันขึ้นมาตายนี่ นี่ลอยน้ำนี่ มันคือตายแล้ว อันเนี้ยที่มันขึ้นมาตาย มิ้มเดินถ่ายตามขอบๆเลยลูก อ่ะ หอยมันขึ้นมาตายเต็มเลย มันอยู่ไม่ได้ น้ำมันดำ เหม็นมาก
พญานาค
ยอดเลย วัวมันจะกินได้ไหมเนี่ย